เจ้าเด้ สองเทื่อละ โอ้ งามงาม มาแต่บ้านใดนี่
มาในบ้านกระโต เมืองหัวละพา
คนละกา
เออเพลง
สาวบ้านใดบ้าน
แกงจอน
แกงโจร
สาวเก้งจอนโอ้มีแต่ผู้งามเนาะ
แม่น
มึงไว้เรื่องหรือเป็นน้องกูบ่มึงไว้เรื่องหรือเป็นน้องกู
เสื้อคู่
นะน้องน้องกูได้แล้วนี่
มาสี่คน
แม่น
อ่าบ่มีขี้พุ่นเนาะสิเจ้าเนาะ
บ่สาวก็มาเป็นอยู่นี่
บ่
แม่นน่ะ
ตัวจักจะขั้นมา
สอง
สามคัน
สามคัน
สามคันสี่คน
หกคน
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 แม่น
ผู้เบาไปซะละ
บ่มีผู้ว่า
สิบพัน เอาหกหกอัน เอาเจ็ดเลย สิบพัน สิบพันเอาเลย
ไอ้บ่าวเราถึงนี้หากสาวผู้ไทยน้องคืองามจับใจสาวผู้ไทยคืองามแท้นา ไอ้ได้มาเห็นหัวใจเต้นคือภาวะสาวผู้ไทย แต่ไอ้นี่นะเป็นบ่าวลาว
หิวหยัง
หิ้วคนละถุงซื้อไปกิน หิ้วคนละถุงก็ได้
น้องสามใบอยากได้เป็นเมีย สู่อื่นมึงแสนไอบ่ได้ขอเกียร์อยากได้น้องมาเป็นเมียคงสนุกหัวใจ
อ๋อบ่เห็นเลย
แต่ตัวไอ้ดำนาไอ้กำคือกาแต่ใจไอ้
เจ้าเด้
นี่นะขาวเหมือนดังสำลี
สองเทื่อละ โอ้
ไอ้ได้กับน้องคืออายุสิหลายปีถ้าได้น้องคนดี
ไปไปพี่น้อง มาครั้งแรกเลยมาเบิ่งหนองทาดา อืมคือสิฮอดแล้วล่ะเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โฮมดี
เอาอธิษฐานที่เพิ่นนะเด้อยกมือที่เพิ่นนะเด้อยกขันที่เพิ่นนะเด้อให้อยู่ดีมีแรง มื้อนี้มื้อเดือนสามไม่สามคำมื้อมันครบมันคิวเนาะ มื้อวันดีเนาะ มื้อนี้เนาะ วันกับวันศุกร์สามมันวันดีแล้วมันนี่อ้าวอายุมันกว่ายืน โอ้คนบ้านไหนบ้านไหนก็มาโฮมกันนะนี่อ้าวอยู่ดีไม่แห้งอ้าวอ้าวอ้าว ถ้าขามือก็จะรอดปลอดภัยเด้อข้าไปข้ากลับเด้ออยู่ดีไม่แห้งอ้าวดูหลานเอ้ย
นี่ไปไหว้นี่ก่อนนะ
โอ้
อันนี้ไว้กดบ่
โอ้ได้รอดพระเจ้าไปเด้อ พระเจ้าเด้อพระเจ้าพระเจ้าแก่ดีแก่ตั้งว่าพวกเขามาผู้ไทยมาเออ ว่าว่าว่าอยู่ดีไม่แห้งอ้าวท่านไปแล้วอะไรมากขึ้นเก้าเด้อท่านมือเช้าไหลเก้าทุก
นี่พี่น้อง น้อง น้องทาดา เดือนสามคือไม่สามคำมันจะขุ่นพี่น้องน้ำใสมันจะขุ่น ประมาณนี้
ไปโซ่อีกคม ที่หักเจอกันเลยได้ เอาภาพสูง ภาพสูง
เอางามๆเลยล่ะถ่ายงามๆเลย
ถ่ายกับคนดัง
หนึ่งสอง
ผู้ชายผู้ชาย
ทุกบาทเนาะ
มึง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 นะอุ้ย
หลายเถอะ
งามงาม มาแต่บ้านไหนนี่
มาในบ้านกระโต เมืองหัวละพา
กระต้าก็เรียกว่า
โอ้มาไกลเนาะ
กระต้า
แม่น กระโต บ้านกระตอเมืองหัวละพา หนึ่งสองสาม
อะไรล่ะเมื่อยอยู่บ่
มือเดี๋ยวแล้ว
<laughs> แดดเนาะแดดพร้อม
เยอะเยอะเอาไหมเอาไหมเอาแบบนี่บ้านพูดนี่หมู่ หาซื้อแล้วก็
ให้ดีๆอ่ะ
มี เฮ็ดจังใดจังใดเอาให้ดูให้ดูดิเบิ่ง
หนึ่งสองสามอ่าสวย
เดี๋ยวแล้วก็ มันก็จะถ่ายบันไดเพิ่นงามเลยแม่เพิ่นลาว
สาวบ้านหลายๆคนพี่น้อง
โอ้เบอร์เกินนะเป้
เพิ่นมาเบิ่ง นี่แหละเบิ่งหนอง
อุ้ย
หนองทาดานี่นะ
สองคนไปคนลุกถึงนี่เด้อ
สาวบ้านหลายๆคนลงมา บางคนก็ช่วยหน้าบางคนก็ตักน้ำเอาเมื่อ
นี่เอา
สิได้ตกอยู่นี่ละบาด
สูงหรือเต้
โยยสูงเนอะเนาะเห็นเต้แล้วก็ถ่ายเต้ไม่เอา
ยอมรับความเป็นจริงนะแม่เฮ้ย หนึ่งสอง
เอาบอกไม่
ฮ้อนอยู่นี่ไปขึ้นอยู่เทิงไปสิเจ้าไปคันอยู่นี่ต่อไป เย็นอยู่เทิง
มือกองบ่เคยเปลี่ยน
มือกองเลยถ่ายให้ได้ไหมทางน้องธดา
สุดยอด คือเก่า
ถ่ายให้
ผมมันไปทางใดบ่ คือไปล้างมือ
อ่า ประจำปี เดือนสามขึ้นใหม่สามค่ำ
เดี๋ยวนี้มีโมงดี สองโมงป่า
ยังเมื่อไว้
มีเวียสี่เรียกว่าสี่โมง
มีเวีย
นี่ไปสัมภาษณ์นะผู้สาว
สาวสาวใส สาวใส
สาว
สาวเก่งจร สาวเก่งจร
อืม
สาวเก่งจร เสื้อคู่ปะเนี่ยจะคู่มานี่ฮะ สี่คน
สี่คนฮะ
ชาวบ้านใดบ้าง
แกงจอน
สาวเก่งจร
แม่
มีแต่ผู้งามเนาะ เสื้อคู่
เป็นน้องกูบ่ฮะไว้เรื่องเป็นน้องกู นะน้องน้องกูได้แล้วนี่
มาสี่คน
แม่
อ่าบุไม่ขี้พูดเนาะสุเจ้าเนาะ
บ่สาวก็มาเป็นอยู่นี่
บ่
แม่น่ะ
ตัวจักจะขั้นมา
สองสามคัน
สามคันสี่คน
หกคน
หกคน
แม่
ผู้เบาไปซะละ
บ่มีผู้ว่า โสด
บ่
โอ้สูงได้ฮ้อนเลยกูเลยจุงไม่อยากกะติ้วบ่
มออยู่รถ
แต่ผู้สาวเลยเนาะ อ้าวสบายดีละ มานะไผ่ อยู่ใส่หมู่
อะไรเพื่อนนี่ฮอดพี่เอาแล้ว
เฮ้ย
อ่า
ตายหน้า
โอ้ทีมงานเนาะ
เออ
ว่านี่
จะพูดมา
ว่านี่ขึ้นมาพูดนะไก่ด้วย
ขึ้นมาพูดได้บาทนี่เลย
หาก็ลงมา
ไปหาสาว
บอกไปเอารถ
ไปอยู่บ้านบัวมาเท่าไปฮะ
ไปเอารถ
เอารถได้ผู้สาวผู้สาวบ้าน
หูจักอยู่
โอ้มาฮอดพี่เนาะเพื่อนเนาะ
หูจักบ่
หูจักตะดงไต
ไม่ผู้สาว
มาดีเนาะ
สัมภาษณ์ผู้สาวแม่
เออ
สัมภาษณ์แม่ผู้สาวฮะ
สัมภาษณ์ยองนึง
แก๊งแน่เลย
ยองหลาย
สัมภาษณ์เลย
ป้าเสือคู่เนาะงามเนาะเสือเนาะ
สายตีอยู่ซัด
ไปลอยข้ามน้ำไป
ยาน ลอยจะได้ค่ะ
ยาน เฮ้ยตรงนี้ไป
ขับมาดังคาเซ่นะคะ
บ่สุเจ้า
มันมีทางรัด
บ่ มันอ้อมไปนี่บ่เส้นทาง มันโค้งพี่เลยบ่
แม่นเพราะว่ายางอ้อมก็ได้ว่ะ
ไปจะไหนเนาะ อยู่เมื่อละ
เจ้าก็อยู่นะคะอีแพงนี่
เข้าใจอยู่
บินก็ล่ะบินก็มันเย็นนะแม่
ธรรมดาหรือครับเออธรรมดา มีเป็นท้ายเลย หนึ่งสอง
เนี่ยเห็นตีนนะ
ไม่เห็น หนึ่งสอง อ่ะ
งามงามงาม งาม ชื่อสาวยังนี่ละ
ไฟ
จ้ะ
ข่อยน้ำใจ ขันมา
น้ำใจ
น้ำใจ
โอ้ น้ำใจขันมา สาวบัวละพา
สาวบัวละพาเมือง
มาน้ำไผ่ละ
มารถใหญ่ขี้ฟุ้นมากเลยหลาย
มากับแม่
มากับแม่บัวหลายคือรถใหญ่
มากับครอบครัว
คือเดี๋ยวนี้
บอกคือคนงามกว่า
เออคือ
งามทั้งสองคนซอยน้องบ่สิเจ้า
แม่
โอ้งามเนาะงามทั้งสอง
เอ้ยที่วงงามกว่า
ผู้ใดเอ้ยผู้ใดน้องนี่
เอ้ยน้อง
น้องเอ้ย
อันนี้ป้าอันนี้ลูก
สาวเพลงเบา
เออหมู่กัน
มาบ้านเดียวเปล่า
คอยไกลกว่าอีกมาแต่ของภูนากาย
โอ้ ซื้อได้เลยว่ะ
ตุ้ย
มาคนเดียววะ
เม่นผู้เดียวมาไกล
เซิร์ชเข้าไปเบิ่งแล้วแหละเฮ้ย
จับ ไปเฮากะ
กลับก่อน
กลับก่อนเด้อ
เฮาเลยซะละ จังได หรือออกคนยางลิ้นตามลิ้นตามพุ่นละเมืองเลยบ่
อืมป้ามือปะมือปะ กินอันนี้ก่อน
เอานั่งกินก้อนกระเทินละยางกินนำทางนั้นอายเขา
จี้ จี้ ก่อนแน่
มามีมาพี่เอาพี่เอาพี่ย่างคือพูดละเครื่องกลางเอา เอาย่างเขาเครื่องพูดละเครื่องกลาง
ไปเอาคิ้ว
เอาย่างพูดละกลาง
เออเพลง
สุเจ้าเจอ
เคยเห็น
เห็นนำการอีก หมูสนิทอีก น่า
เดินทางปลอดภัยบาย ไปมือ
เอาหยิบบอก
เอากินไหมล่ะกินไหมกินก้อนยังคนย่างอายเขาได้
อิ่มแล้วเอ้ยจ้ะ น้ำดิอันนี้บอก อันได้
อิ่มยังกินอยู่ใส่อิ่ม
เออน้ำแม่น่ะ
อืมของอีเพชรนั่น
น้ำใส่ ไม่ได้เอาเลยแล้วมั้ง
เอาแม่แล้วก็เย็นทิม อันนี้เย็นทิม
อ่าทางลงเลยฮะเนาะ ก็คนกำลังไหลเข้ามาพี่น้อง ไหลเข้ามา มีแต่ผู้สาว
เด็กน้อยนางหันแหละกับพ่อเขา
อยู่ใส่
นาง หัน อย่าแล้วดู
เข็มน้ำบ่
อืม อืมอะไร
จะเดินทางเดินทาง กลับพี่น้อง สาวบ้านหลายๆคนที่เขามา ย้อยเขาเบิ่งอยู่หนองทาดาพี่น้อง ผู้ไหลออกไหลเข้าป้ามีแต่เสื้อคู่เลยนี่ฮะ มีแต่ผู้สาว
เอาจะได้น้ำได้ง่ายเมื่อไปถ้าดีพญาโลกค่าเนาะ ดีเจ็บเป็นเจ็บเป็นเนาะ
ปีเดียวเลยตกมาแล้วก็ เอ้ยมันยัง ปีนั้นไม่ได้แดงนะพี่เชื่อ
คู่ปีแดงหมดละแดงกว่านี้บ่
บางปีก็บ่ได้แดง
ปีแล้วนี่แดง
บ่ได้มา
บ่เด้อ อืม
มาไปชื่อ
จากปีแล้วมา แต่ทางหลัง ปีแล้วนี่บ่
สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว น้องเพลงด้วยสะ
มา ตั้งแต่เมื่อปีตะกกับปีที่สอง
อืม ปีที่กบ
ปีตะก
จากปี
ปีตะก ปีแบบช่วงเขาดังๆแบบนี้
อ๋อ
มาแบบน้ำบ่
สามปีแล้ว
สองมา
มาเพิ่งมาซื้อสองเลย ตัวนั้นมาตั้ง
สามเดือนนี่แหละ
อืม แต่หึง
อ๋อหลายคนย้างเนาะ หลายคนย้าง ผู้ไปผู้มาผู้ไปผู้มา
มามาปีเดียวก็บ่ได้ไหวทุกปีด้วยนี่
ไว้อยู่ไส
ไว้นี่แหละให้เข้าบ้านได้ไหวได้ ไว้เลย
ไว้แต่เฮากินได้ เดี๋ยวไว้
ซื้อดอกไม้เป็นนี้ซื้อดอกไม้แล้วก็ ได้ซื้อ
จนเล่นตำหลังสิเจ้า
โย
เอาละกระเป๋าละ
เฮ้ยตื่นเนาะ
ฮะ
เอาให้เอาให้น้องเหรอบ่ ฮะ เอา
อันนี้นะ อันนี้นะเขาเขา
เป็นยังก็คนเรา
ไปเมื่อจังหวัดแปลงบ่
เออ
ไง
แปลงไม่ได้ดิเขายาแปลงนะ
เวลา อัน เกือบเจ้าบ่ขาดหรือว่าเอ้ยเจ้า เกือบเจ้าบ่
แม่น
เจ้าผิดขาดเอ้ยให้น้อง บ่
โดย
<laughs>
เป็นห้องตีได้ไหม ยากหมดเลย อืมมันบ้านเมืองผมก็ยัง ผมห้างตัดแต่เก้าทั้งหน้า ผมเขาหลาย พวกกูกำลัง
บัดสายลงมานี่เนาะนี่เป็นน้องสายน้ำนี่ น้ำบัดใสเนาะอยู่นี่เนาะ หนองบัดคุณ ขึ้นเขียว
หายเตยสัก
ฮะ
หายนะเตยแห่งสาย กันมาว่ามันมากับคุณแหละ
อยู่ไส
มันบ่ได้ไป
โอ้มันคำรอบหน้าเนาะ ไปคนมาพี่น้องนี่ทางหน้านี่คือเป็นผู้สาวพี่น้องนี่นี่ สาวผู้สาว มีแต่คนงาม สาวเมืองวังมีแต่คนงามๆ สาวแพง ย่างไวเท่
ออกมาแล้ว
เขาห้องวงยังนี่แหละฮู้จักอยู่บ่
เคนซื้อเท่าไหร่
ไป อืมเอาน้ำกินก่อน
อันนี้อาหารนี่เด้อ
รับประกันบ่มีหน่วยเน่า
ฟองฟองเท่าไหร่เนี่ยไอ้น้ำ
ของสิบพัน
ฟองสิบพัน เอาสามฟอง วงดนตรี
หนุ่มผู้ไทย ของหนุ่มผู้ไทย
โดย วงนุ่มผู้ไทยโอ้วงใหญ่ขนาดพี่น้อง อ้าสาวๆหลาย สาวๆหลาย มาใหม่ดู
ขอบใจ
<laughs> ขอบใจขอบใจสาวผู้ไทย เอาอย่าง เอาไว้แล้วเลย อืมอิ่มเลย
แม่มันมันกระเด้ง เอามีโบงบ่โบงเจาะ
มันแดงนะโอ้ปลาสี่ล้านนะ
แดงแดง แดงแน่นอนนะ
ปลาคนปลาคนบางเนาะ
อีแม่ผ้าน้อยๆนี่ยังแดง
ปลาบางเนาะ
คันคันคันบัวแดงเกาบ่คันปาก
คำแดงก็โอ้บ่เอาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวคันแดงคันแดงเอา
ผมปริญญานะคนเลย
เอา
เอาอยู่บ่
เอา
ส่งคืนนี่นี่
เอาหมดเลยนี่หมดเลย
ตลก สาวเพลงตลกขนาด
เดี๋ยวนี้
ส่งเลยน้อง
อ๋อห้าหน่วยแม่
จะแถมเพิ่มกับเอา
แถมน้อยก็ได้
ไอ้คนล่อ ไอ้คนล่อ
เธอหน่วยแถมไม่ได้บดแล้ว
ไม่ได้หน่อยแถม
ไปเราลูกหน่อย